ผมเนี่ย เห็ดละโงกพูดสองดอกคุณตัวนี่นี่ครับผม โอ้ย พูดอะ ขายาวพร้อม ดอกตูมมันครับโอ้โห งามกำลังงาม โอ้ขาพงไงพูดอะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งก่อนพุ่น อีก ดอกหนึ่งพี่น้องครับผม โอ้ พูดอีกพูดอีกพูดอีกโอ้ ว่าดอกไงครับ อุ้ยเป็นสั้นอยู่พี่น้องเลยนี่ เปิดใบไม้ออก ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็พาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่านะครับผม ยังอยู่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะเช้านี้ก็ฝนตกลินๆมากับน้องแพงสองคนนะครับมื้อนี้
สวัสดีเจ้า
อุ้ยบรรยากาศดีเนาะมื้อนี้
เนาะ
พูดอะ หมอกลงขาวหลากนะครับผมไปรุ่นน้ำกันนะครับผมมื้อนี้เฮาสิหมานเห็ดหยังเนาะเมื่อวานนี้เฮาได้เห็ดผึ่งเขานะครับผมหมานเติบอยู่ได้ผู้ละตานะครับสำหรับป่านี่ ป่าบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับเป็นป่าน้อยๆข้าง ทางนะครับผม พอแล้วครับเห็ดผึ้งเขาครับผม นี่ บ่รู้ว่ามื้อนี้สิเหลือหลายบ่เนาะครับเนาะเห็ดผึ้งเขาใหญ่อ๋อเห็ดผึ้งข้าวเหนียวนะครับนี่ ดอกมันงามนะครับผม อู้นี่ครับผมพอแล้ว นี่ขึ้นมาใหม่อยู่ครับผมสามดอก อือหืองามงาม โอ้ย พูดอะ ขายาวผม กำลังแกงแซ่บเลยนะครับดูนี่ โอ้โหนอนแมงกินไปแล้วดอกนึง เห็ดละโงกครับผมเนี่ย เห็ดละโงกพูดอีกจุ่มนึงเห็ดเลย โอ้นี่ อุ้ยสองดอกคุณตัวนี่ นี่ครับผม เห็ดละโงกขาว สองดอก ฝนก็ยังตกลิ้นอยู่นะครับ ดอก ขาคือหัก ขาหักครับดอกนี่ โอ้ห้อยเหยียบ นี่ดอกนี่งามอยู่ครับผม แมงเจาะ ตูมๆ เห็ดท่านน้อยครับ ท่านน้อยหรือท่านใหญ่เนี่ย ท่านน้อย นี่ข้างกระตานี่ดอก เห็ดผึ้งเขาอีกสองดอกครับนี่ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเนี่ยดอกนี้งามครับ กำลังตุ่มๆเลย อือหือ ดอกสวยๆนะครับผม ดอกนี้บานแล้วครับนี่ ดอกบานก็เอานะครับเพราะว่าแกงแซ่บนะครับผม พออีกสองดอกพี่น้องครับผม นี่นี่นี่ ผึ้งเขา ผึ้งข้าวนะครับผม เหมือนจะมีอีกนั่น ใต้ใบตองครับดอก มีดอก ดอก มีเห็ดผึ้งขาแข็งเห็ดผึ้งขาขนครับ นี่ คือผมมีหมูเห็ดผึ้งอันนี้ เกิดดอกเดียว มันมักเกิดเป็นหมูนะครับ ดอกเดียวเขาหรอก นะ เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องครับผม อากาศดีครับเช้านี้ฝนตกลิ้นๆนะครับ อากาศเย็นๆ นี่เด้ดอกหนึ่ง อุ๊บ นี่อีกดอกครับเห็ดผึ้งเขา อ๋อเห็ดผึ้งอันนี้กำลังเห็นนะครับผม อันนี้ก็หวานครับ อันนี้ก็แซ่บ นี่ครับเนี่ยหมูมัน นี่ครับ ดอกหนึ่งครับผมเห็ดผึ้งเหลืองนะอันนี้ ผึ้งเหลืองนี่ก็หวานนะครับ อู้อันนี้เห็ดผึ้งเขา อู้ดอกนั้นเปื่อยอู้ปุ่นดอกบงใหญ่พี่น้องครับผม นี่นี่เอาดอกนี้ก็ โอ้ยงามครับ เพียโอ้โห ทั้งใหญ่ทั้งยาว น้อยมันครับผมเนี่ย เหยียบเหยียบไปแล้ว ดอกนึง นี่งามคือกัน สะสมไปเรื่อยๆแล้วครับผมมื้อนี้ก็คือสิ บ่หลายเท่าเมื่อวานนะครับเหลืองๆอยู่พุ่นแม่นบ่ แม่นบ่ แม่น นะครับผมเนี่ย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  เห็ดผึ้งเข้า อืม บ่ได้ครับ คุณดอกหนึ่ง นี่ ได้บ่ดอกนี่น่าจะได้อยู่นะ สองดอกของตัวนี่ อืมดอกนี้เปื่อยแล้ว ได้ดอกเดียวครับ ตัวอีหยังไงขี้กระปอมครับผมเนี่ยขี้กระปอมเชียงใหม่บ่คือบ้านเฮานะครับ นี่นี่นี่ ขี้กระปอมตั้งแต่ก็มีสีเขียวๆส้มๆ อันนี้ก็แมนครับเห็ดผึ้งเขา แต่แต่ว่าดอกน้อยครับอันนี้ เบิ่งเห็ดอ่า อหย่างเน่าเต็มอยู่นี่นี่ น่าจะเป็นเห็ดคาครับผม เห็ดกอแดงพี่น้องครับผมเห็ดกอแดงใหญ่ครับอันนี้ พุ่นพุ่นเกิดไปพุ่นวู้ พุ่นอีกนะครับผม เพียโอ้โหเห็ดกอแดงชนิดนี้หวานนะครับเด้อ นี่ สองดอกได้ปะ พอได้อยู่นะครับผม โอ้ยดอกแดงจริงๆดอกครับ ดอกตูมมันครับโอ้โห งาม ได้บ่ดอกเนี่ย ได้อยู่ครับ นี่นี่ พอไข่ ไข่เห็ดละโงกครับผม ละโงกขาวนะครับ อันนี้เห็ดทานครับ สองดอกบ่มีหมู เห็ดกออีกสองดอกนะครับผมพุด แดงจึงครึ่งอยู่ โอ้ แดงเป็นตะยาน โอ้นะ นี่เดือแต่ดอกครับผม เอาอยู่นะ ดอกนึง เปื่อยบ่ โอ้ กี่ดิน นี่ครับเนี่ย โอ้ยดอกนี่กำลังงาม ดอกนี้แวงครับ แมลงกิน เห็ดผึ้งเขาอีกดอกหนึงครับผม โอ้ งาม เห็ดนาแลดอกพวกนี้ครับผม โอ้เห็ดแดง อันนี้เป็นเห็ดแดงอีกสายพันธุ์หนึ่งครับผม สายพันธุ์นี่สีสีบ่เข้มนะครับ นี่ครับผมดอกตูม งามอยู่นะครับ จุ่มหน่อยมัน เดี๋ยว สองดอกนี่โอ้โหดอกบางใหญ่เลย อีกดอกนึงครับดอก หนึ่งมันเน่าแล้ว อืม ขาขึ้นละ ดอกหนึ่งครับเห็ดผึ้งเขา ฝนตกห้ำ เห็ดทานไงครับผม เนี่ยเนี่ย หนึ่งกินกับแจ่วครับทาน เห็ดกอดอกหนึ่งครับ อีกดอกครับผมเนี่ย ดอกไง คุณครับดอกนั้นงามๆเลยครับผม กำลังตุ่มๆ งาม อยู่เทงนี่ดอกหนึ่งโอ้ เอาบ่ได้ขึ้นล้าแล้ว นี่ครับ ปุดดอกงามเลยนะครับเห็ดกอแดง หูเห็ดขาหมูบอกไงเบิ่งพี่น้องครับผมขาวหลัก พูดอ่ะ นี่ก็เห็ดคานะครับ ออกได้ปะ แมงกินครับผม ได้แต่ดอก เพิ่งดอกนึงครับผม เห็ดอันนี้คือเกิดเทละดอกน่าจะมีหมูบ่มีครับผม เห็ดนาแหล่ดอกนึงนะครับผม ใต้ขอนงามอยู่นะครับ เห็ดผึ่งเหลืองครับผม นี่นี่ ดอกงามอยู่นะครับนี่ อีกดอกครับดอกว่าไง ป๊าดพี่น้องครับผมมาเบิ่งเห็ดผึ่งยักษ์บาดเลย โอ้ขาพงไงพูดอ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนพุ่น อีก ดอกหนึ่งพี่น้องครับผม โอ้ พูดอีกพูดอีกพูดอีกโอ้มาเบิ่งดอกบานมัน ป๊าด ไงเลย เอาเก็บครับผมโอ้โหเบิ่ง เป็นเห็ดผึ่งเหลืองนะครับผมเนี่ยแต่ว่าดอกไงครับโอ้โห ขา เอาดอกนี้ครับมาเลย โอ้ดอกนี้ก็ขาใหญ่ครับ อืม อืม แต่ว่าดอกน้อยๆครับผม นี่ได้บ่คือทรงเปื่อยๆ โอ้มันนิ่มแล้วครับผม บ่เอาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาเอาดอกในนี้ด้วย เพียโอ้ดอกเดียวพอแกงเลยครับผม โอ้ ปาดโถแกงได้อยู่ครับเนี่ยฝนตกน้ำนิ่มหน่อยนึงโอ้โหเต็มตาเลยครับบัดนี้โอ้โหอันนี้ผมมั่นใจว่ากินได้นะครับถึงมันจะเบี้ยวนะครับผมดอกมันเบี้ยวนี่เป็นเห็ดผึ้งเหลืองที่ผมเก็บเมื่อวานนี่แหละเมื่อวานนี่ดอกน้อยๆครับโอ้สี่ดอกพี่น้องเอ้ยพอแกงได้หม้อหนึ่งเลยเนี่ยพี่น้องครับผมเห็ดผึ้งดำเนี่ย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 โอ้โหเป็นสั้นเป็นสั้นเลยปาดเบิ่งโอ้พูดเด้อหลายคักอุ้ยเป็นสั้นอยู่พี่น้องเอ้ยนี่เปิดใบไม้ออกให้เบิ่งคักๆครับดอกกำลังพอแกงแล้วครับผมบ่ทันได้เท่าปานใดนะถ้ามาตุ่มๆนี่แห้งงามครับเนี่ยเอาละสำนีก็งามแล้วล่ะเนี่ยนี่ครับเห็ดผึ้งดำแกงหวานแกงแซ่บนะอุ้ยเป็นมูดีครับปาดหม่องขี้ดินออกเบิดเลยนะครับเนาะจังบ่เปื้อนอุ๊บอือหือดอกนี้ดอกนี้ก็เปื่อยนี่ครับอื้อหือพี่น้องเอ้ยเป็นกออยู่อือหือมันน่ะเอากอนี้ก่อนปาดเลยมันเปื้อนขี้ดินขี้ตมอืมนี่ดอกหนึ่งครับผมโอ้ยเต็มตาแล้วครับผมบาดเนี่ยมาได้เห็ดผึ้งดำมูนี่เดี๋ยวนะนี่ครับอืดเห็ดหนาแหลกกันใหญ่ครับผมปลานี่เนาดอกหนึ่งเนาะครับเนาะไม่รู้ว่าได้บ่โอ้ขนาดเห็ดหนาแหลกยังใหญ่ครับผมปลานี่อู้เด้ออ่ะวังหนึ่งนี่ฝนตกห้ำเนาะครับเนาะอยู่ในป่าก็เลยเฝ้าขี่รถมาบ้านนะครับผมอันนี้ก็เป็นบ้านพี่นัทนะครับผมพี่นัทที่ชวนมานี่แหละเอามาเบิ่งผลงานกันนะครับผมมื้อนี้ก็ได้เห็ดผึ่งคือเก่าเนาะมัน
เจ้า
ไปผึ่งโบ
นี่นี่ของแพง
ยเบิ่งดอกเห็ดผึ่งพี่น้องครับผม
ของแพงไม่ได้มานเฮ็ดพึ่งเฮ็ดพึ่งอย่างนี้
เห็ดผึ่งเหลือง
เฮ็ดพึ่งเหลืองเนาะ
อันนี้อยู่น้ำหนาวก็มีนะครับห้วยสนามซ้ายก็มีเนี่ยๆอันนี้หวานนะครับแกงหวานดีนะครับส่วนของผมก็ได้หลายแนวเลยนะครับมื้อนี้
เจ้า โอ้อันนี้วันนี้บ่าวไทบ้านหมานมาก
เบิ่ง เห็ดผึ่งยักษ์
ค่ะนี่ก็หวานนะนี่
สามสี่ดอกนี่ก็แกงกินบ่เบิดดอกครับผมแล้วก็ไปได้เห็ดผึ่งเขาได้เห็ดผึ่งดำนะครับตบท้ายเห็ดกอแดงก็มีนะครับผมเห็ดกอแดงน้อยๆนึงเห็ดละโงกให้จากประมาณ สามสี่ ดอกนะเห็ดละโงกอยู่ข้างล่างนะครับอ่ะหลักๆก็เป็นเห็ดผึ่งรวมนะครับผมมื้อนี้หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนี่ยสำหรับเห็ดผึ้งมื้อนี้ก็ได้ผู้ละตานะครับเนาะก็เลยฟ้าวกลับมานะครับเพราะว่าฝนลงอ่าทรงที่ตกแห้งนะครับผมเขาก็เลยได้เห็ดแล้วแล้วก็ฟ้าวออกจากป่ามาครับผมก็ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะนี่ครับผมเห็ดนี่ก็หลายอย่างหลายแนวเลยนะครับมื้อนี้ก็ยังอยู่หม่องเก่านะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับช่วงนี้เห็ดผึ้งออกนะครับผมเห็ดดอกเห็ดดินก็บ่ค่อยหลายนะครับปลาปลายปนๆกันไปเห็ดนาเลก็ได้บ่กี่ดอกนะครับผม
เจ้า
ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมทุกการติดการตามครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เห็ดผึ้งเขากันเห็ดผึ้งเขาบ่หลายเนาะมื้อนี้แต่ว่าก็พอได้อยู่ดอกงามนะครับ
บ่ไร ดอก เจ้า